สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel ครัวหลังเขานะครับ วันนี้มากับพรานเสมเหมือนเช่นเคยครับผม
ครับ
ไปหาหน่อขมนะครับ ไปครับลุยกันเลยครับผม โอ้เจออะไรไม่รู้ครับพี่น้อง นี่ฮะ
เมนแค่ค่ะ
หัวแม่งอย่างหัวแนว
เมนหัวหน้าขนนะพอกะ ฮั่น
นั่น
มีได้พ่อหมอฮั่น
สวยงามครับ ตัวขาวครับ เฮ็ดอย่างครับพ่อแม่พี่น้องครับ หัวกินได้ก่อนนะครับ โอ้ออกหลายขนาดครับ โอ้ในที่สุดก็มาถึงแล้วครับ ป่าหน่อไม้ขมนะครับโอ้โหเยอะแยะหมดเลยครับพี่น้อง
มีหอยพุดเอาหรอก
นี่ครับ ก็เดินทางมาไกลพอสมควรครับ ดูดีว่าวันนี้จะได้หน่อไม้ขมหรือเปล่านะครับ
แน่นอนแน่นอนนี่
โอ้เจอแล้วครับพี่น้อง
มาละมาละ
นี่ครับโอ้โห
กำลังแมนนะ
หน่อไม้ขมครับ หน่อในดินครับ โอ้
มัน ของจะโลมากับป้าละ
โอ้พันเสียมป้าแล้วครับผมแม่พี่น้องครับ
เนาะ โอ้โหนอดินแต่ดินว่ะ แตงบอกเข้าแล้วนะ
โอ้ตายแล้วครับนอนแหลกก็ได้หน่อยเดียวครับ
นอนนี่กินดิบเลยนะ
กินโชว์เลยอ่ะกินดิบโชว์อ่ะ เดี๋ยวพานเสียมไปทำการกินดิบนะครับ
เอาเนาะ กินหมูเลยเนาะ ทำเนาะกินเอาแม่นเอาหมานเนาะ
ครับครับ
มันจะได้หมานเจ็ดให้กันเลย วันนี้วันหา
วันนี้วันพฤหัสกาวันพุธมั้ง
เสื้อโลกบ่ทำงานพอดีอะ
กินหน่อขมดิบๆแล้วครับ รสชาติเป็นไงครับ
นอดินนี่มันหวานนะ
สุดยอดได้ครับ
โอ้เจ้าหัวเขา อันเสียนหลังเขา อันตีใจคุดนั่นเขาห้องมาอย่างกะ
นี่แหวกนะครับ
แวก
แหวกครับผม นี่นะฮะอุปกรณ์ของเขาครับ
ภาษาไทยเขาห้องมาจะได้นั่น
ภาษาไทยนี่
แวก
บ่ฮู้เหมือนกันครับ
<laughs> แวก
นี่ครับหน่อไม้ขมครับโอ้โห โอ้เจออีกแล้วครับ โอ้ นี่ครับ โอ้สวยๆเลยครับหางนี้ครับ สวยครับ โอ้มาเจอหางนี้ครับพี่น้อง เริ่มเลยครับ โอ้ หางใหญ่มากครับ โอ้เจออีกแล้วครับ โอ้นี่เจอสองหางแล้วครับพี่น้อง ติดกันครับ หางใหญ่เบิ่มเลยครับ นี่ฮะโอ้โห โอ้ จัมโบ้เลยครับ โอ้นอหวายขมครับพี่น้อง
นอขมนอขมไม่ใช่นอหวายขม
นอ นอขมนอ
นอดิน
ดินครับโอ้โห หัวหนึ่งประมาณ3
นี่
โลครับ
นี่ภาษาไทยห้องว่าแวก <laughs> แวก โอ้ได้ละได้ละ
โชว์ครับโชว์
ได้ละ
โอ
ต่อแขน้เนาะละ
เต่าแขนครับ
โอ้ปวก
นอขมนะครับโอ้โห
นอดินนี่ฮะโอ้นี่ฮะนี่ฮะ
โอ้ โห
โอ้โอ
โอ้
้
โหสุดยอดครับสุดยอดครับพานเสียมนี่ อ๋อโชว์สองหางแบบไอ้นี่เลย
โอเค
ป่าหน่อไม้ขมครับ
โอ
อย่างครับ
้ ของเข็มหายากนั่นตัวหาเนาะ
อย่าง
แม่งอย่างนี้นี่มา โอ้หาเนาะใครเนี่ย
โอ้ใครอย่างครับ
ไปกำเลยนี่โจมันน่ะนี่ หาเนาะ
แมงอย่างบุ้งครับพี่น้องครับ
นี่ นี่แม่มันน่ะนี่
นี่แม่ครับ แล้วก็มีไข่นะครับนี่
ปลอมไม่ปลอมเนาะพวกกัน โอ้
แมงอย่างนี้ครับ
โอ้ไข่ซีกันเหรอ
ปล่อยให้เขาไปตามธรรมชาติครับ โอ้มาเจอเห็ดครับน่าจะเห็ดขาวนะครับกินได้ครับเนี่ย โอ้ อ้าวสรุปผลงานวันนี้ครับมาเอาหน่อขมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ พอสักขาบครับ
เนี่ย
นี่ครับ
พออยู่พอกิน
พอยีพอกินนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ลงทุน M100 ไป3 ขวด ตกอยู่30ยาพารา10 บาทเป็น40แต่คราวนี้เขาไปซื้อเอาก็40 บาทพอดีอะ
ถือว่าคุ้มอยู่นะครับเนาะ
<laughs> ต่อทุนแหละ น้อยเนาะ
พานเสมจะเอาหน่อขมไปปลูกด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง
นี่นะบอกขึ้นมาแล้วเด้อ นี่เนี่ย
สบายดีเลยครับ
คนอยู่บ้านมัน